กลางกรุงเทพที่เต็มไปด้วยวัดโบราณ มีวัดหนึ่งที่เหมือนสะพานเชื่อมสองโลก โลกตะวันตกและโลกตะวันออก วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม วัดประจำรัชกาลที่ 5 ที่ภายนอกเป็นวัดไทยแท้ๆ แต่ภายในกลับเหมือนโบสถ์ยุโรป กระจกสีแบบโกธิกเพ้นมือจากอิตาลี แสงลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา งามอย่างสงบ เจดีย์ก็ไม่ใช่แบบไทย แต่เป็นทรงศรีลังกา ตามแบบที่รัชกาลที่ 5 ทรงศรัทธา ท่านไม่ได้แค่สร้างวัด แต่สร้างจิตวิญญาณแห่งการเปิดใจ วัดนี้เลยไม่ใช่แค่วัดไทย แต่มันคือพื้นที่ที่รวมความศรัทธากับความเข้าใจเข้าไว้ด้วยกัน เดินอยู่ในวัดนี้เหมือนเดินอยู่ในประวัติศาสตร์ที่ยังมีลมหายใจ ทั้งความศักดิ์สิทธิ์ ศิลปะ และการรับฟังกันระหว่างโลกสองฟาก บางคนบอกว่าวัดไทยคือที่สงบจิตใจ แต่สำหรับพี่จ่าวัดราชบพิธคือที่ที่ทำให้ใจเราเปิดกว้าง เหมือนโลกทั้งใบมาเจอกันที่นี่ พี่จ่าพาไป เจอกันวัดหน้านะครับ สวัสดีครับ